ฐานนี้นะคะยินดีต้อนรับสู่ฐานฐานอะไรคะ ฐานอะไรเอ่ยที่เขียนข้างหน้านี้ค่ะฐานอะไรคะ การทำไข่เค็มก็คือการถนอมอาหารถูกไหมคะ การถนอมอาหารโดยวิธีการทำไข่เค็มนะคะโดยธรรมชาติเราจะเห็นว่าเขาทำไข่เค็มกับไข่ประเภทไหนคะ ใช่ไหมเคยเห็นแต่ไข่เป็ดใช่ไหมคะไม่เคยเห็นไข่ไก่เลยแต่บังเอิญว่าวันนี้เราจะให้ทำไข่เป็ดเอ้ยไข่ไก่นะคะไข่ไก่เพื่อที่จะดูว่าความอร่อยมันจะแตกต่างกันยังไงนะคะเหตุผลที่เขาไม่ ไม่เอาไข่ไก่เพราะอะไรทราบไหมคะนักศึกษา ไม่ใช่ค่ะ เปลือกบางค่ะใครตอบคะเมื่อกี้เก่งมากเปลือกมันบางมันทำให้แตกง่ายนะคะเขาก็เลยต้องใช้ไข่เป็ดทีนี้เราลองมาเริ่มทำกันเลยนะคะของเราจะไม่มีอะไรมากนะคะก็คืออันดับแรกวัตถุดิบนะคะก็คืออะไรคะตัวสำคัญในการทำฐานไข่เค็มเนี่ยค่ะ ไข่ค่ะใช่ไหมคะวัตถุดิบอันแรกคือไข่นะคะต่อไปก็คือเกลือนะคะต่อไปก็คือน้ำและอันนี้คืออะไรคะ
ขอนิดนึงเหรอ
ค่ะโหลที่ใส่อะไร สำหรับไข่ที่จะดองนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ครูจะเริ่มเลยนะคะ ครูโอ๊ตติดติดแก๊สให้หน่อยค่ะ อ่าเริ่มเลยนะคะวันนี้เราจะใช้สูตรไข่สิบฟองนะคะไข่สิบฟอง นะคะตั้งน้ำไข่สิบฟองใช้น้ำหนึ่งลิตรเท่ากับหนึ่งขวดนี้นะคะ หนึ่งขวดนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยว อ่าขวดนี้นะคะเสร็จแล้ว เราเทน้ำใส่ลงไปในหม้อเราต้มน้ำนะคะพอเราต้มน้ำเสร็จแล้ว เอ่อเราใช้เกลือ หนึ่งถ้วยนะคะเกลือหนึ่งถ้วย ใส่ไปในน้ำเลยค่ะ ใส่ไปในน้ำนะคะ แล้วเราก็ต้องคนคนตลอดเวลานะคะเพื่อที่จะให้เกลือมันละลายนะคะ ให้เกลือมันละลายเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราต้องพัก พักเกลือพักน้ำเนี่ยนะคะถ้าเราได้น้ำเสร็จเสร็จเต็มที่แล้วเราต้องพักน้ำเพื่อที่จะ ไม่ให้มันร้อนเอามาวางไว้ให้เย็นๆจนน้ำมันเย็นเราถึงจะมาดองได้นะคะไม่ใช่ว่าน้ำร้อนแล้วเรามาดองเลยไม่ได้นะคะไข่เน่านะคะเพราะฉะนั้นเราต้องวางให้ น้ำมันมาพักน้ำให้มันเย็นพอพักน้ำให้มันเย็นแล้วเราถึงจะมาดองนะคะมาเรามาดูกันว่าเราจะดองแบบไหนเนาะ อ่ะเราเอาไข่สิบฟองใส่เข้าไป สิบฟอง ไม่เคยใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณจะให้ลองแล้วก็จะให้เอาไปชิมที่บ้านด้วยให้ไปกินที่บ้านนะคะคุณจะให้คนละหนึ่งลูก
ไม่ให้ตั้งแผงเลยครับ
คะ ไม่เอาก็ได้นะ
ผมหมายถึงว่าไม่ให้ตั้งแผง
อ่ะ อันนี้น้ำเมื่อกี้ที่ครูพักไว้นะครูต้มไว้แล้ว แล้วครูพักไว้ แล้วครูก็มาเทใส่ เทคนิคนะคะ เราจะไม่ให้ไข่ลอยทำเราต้องต้องมีน้ำเพื่อที่จะไม่ให้ไข่ลอยขึ้นนะคะ ต้องให้น้ำจมไข่ ไม่ให้ไข่ลอยนะ ถ้าไข่ลอยมันก็จะ ถ้าไข่ลอยมันก็จะ ไอ้ไข่ใบนั้นมันก็จะไม่จะเสียนะคะ อ่า เสร็จ อ่ะ เสร็จขั้นตอนแล้วเสร็จแล้วเราก็เก็บไว้หนึ่งเดือน หรือถ้าเราอยากกินไข่ดาวก่อนใช่ไหมคะสิบวันหรือสิบห้าวันเราก็เอาออกมาเป็นไข่ดาวได้นะ ไข่ดาวที่แบบเคยกินใช่ไหมคะที่ว่าเป็นไข่ดาวอ่ะ ไม่ต้องเป็นไข่เค็มอ่ะนั่นแหละ ห้าวันก็เอามาทานได้นะคะ นอกจากจะทำไข่เค็มแล้ว นอก นอกจากที่เราจะทำไข่เค็มได้แล้วนะคะ เรายังทำไข่แช่น้ำปลา ไข่เอ่อไข่ไข่ดองน้ำปลากับไข่ดองซีอิ๊วนะคะ เราทำได้ ทำยากไหม ไม่ยาก เดี๋ยวให้พี่ก้อยสอนให้ฟัง เอ้ย สอนให้พวกเราดูนะคะ ว่าเทคนิคการทำทำแบบไหนนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ เมื่อกี้ครูลืมเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะ ไข่ต้องล้างก่อนนะคะ ไข่ที่ก่อนที่จะเอามาใส่ใส่ก่อนที่จะมาทำอะค่ะ ต้องล้างให้สะอาดนะคะ เพราะว่าบางไข่บางที่เขาไม่ได้ล้าง อาจจะมีเชื้อโรคอยู่นะคะ
ค่ะสำหรับไข่ดองน้ำปลานะคะ ก็วิธีทำง่ายๆเลยวัตถุดิบเนี่ยเราก็หาได้ตามครัวที่บ้านเราเลยนะคะ อย่างแรกสิ่งที่เราต้องมีเนี่ยก็คือไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่ที่เราจะใช้ทำเนี่ยต้องเป็นไข่ไก่ออร์แกนิกนะคะ ที่สามารถทำดิบได้นะคะ แล้วก็สองก็คือน้ำปลานะคะสามก็คือน้ำเปล่าค่ะสี่ก็คือน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็ห้าแล้วก็ใส่กระเทียมหรือว่าพริกนะคะ แล้วแต่ความชอบของเรานะคะ ส่วนวิธีทำเนี่ยก็ง่ายๆนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเอ่อให้เรานะคะตวงน้ำเปล่านะคะ แล้วก็เอ่อน้ำปลานะคะใส่เอ่อหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ต่อมาเนี่ยให้เราใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ภาชนะนำไปตั้งหม้อนะคะ แล้วก็ตั้งไฟ ปานกลางนะคะ แล้วก็คนนะคะ คนให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะให้เราเนี่ย มาแยกนะคะ ไข่แดงออกจากไข่ขาว นะคะ แล้วก็แยกใส่ภาชนะ เอ่อต่างหากไว้นะคะ เสร็จเรียบร้อยเนี่ย เมื่อเรา น้ำนะคะที่เราต้มไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เย็นนะคะ เราก็นำมาเทใส่ภาชนะนะคะ อาจจะใส่เป็นโหลหรือว่าใส่เป็นเอ่อกระปุกนะคะ ให้มันมิดชิดนะคะ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ สิบสอง ชั่วโมงก็สามารถรับประทานได้แล้วนะคะ เอ่อส่วนไข่เอ่อดองซีอิ๊วเนี่ยก็มีกรรมวิธีคล้ายๆกันนะคะ กับไข่ดองน้ำปลานะคะ สิ่งที่เราต้องมีก็คือไข่ไข่ไก่เหมือนกันค่ะ ไข่ไก่ที่ใช้ก็จะเป็นไข่ออร์แกนิกเหมือนกันนะคะ แล้วก็สองเนี่ยก็คือซอสนะคะ ซอสโชยุนะคะ ซอสญี่ปุ่นนะคะ ส่วนเอ่อสามเนี่ยก็คือน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็สี่ก็คือน้ำเชื่อมนะคะ ต่อมาก็คือพริกกระเทียมนะคะ ใส่ตามตามใจชอบของเราเลย กรรมวิธีนะคะ วิธีที่ทำก็คือหนึ่งนะคะ เอ่อให้เราเนี่ยแยกไข่ขาวนะคะ ออกจากไข่แดงนะคะ แล้วก็ นำซีอิ๊วนะคะ ส่วนผสมหนึ่งต่อหนึ่งเหมือนกันเลยค่ะกับน้ำเปล่า เอ่อจากนั้นเนี่ยใส่น้ำเชื่อมนะคะ ตั้งเอ่อตั้งไฟ ในอุณหภูมิปกตินะคะ เสร็จแล้วคนส่วนผสมเนี่ยให้เข้ากัน เสร็จแล้วทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ ต่อมาเนี่ยก็นำไข่แดง เอ่อนำนำน้ำเชื่อมนะคะ มาเทใส่ไข่แดง น้ำซีอิ๊วของเราอะค่ะ เสร็จแล้วใส่พริกกระเทียมนะคะ ตามตามที่เราชอบเลย แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นนะคะ สิบสอง ชั่วโมง แล้วก็นำออกมารับประทานได้นะคะ ส่วนเคล็ดลับสำหรับเอ่อที่จะรับประทานคู่กับไข่ดองน้ำปลาหรือว่าไข่ดองซีอิ๊วนะคะ ก็คือเอ่อน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยส่วนผสมก็ง่ายๆเลยที่เราหาได้ตามตามครัวของเราก็จะมีพริกขี้หนูนะคะ กระเทียม น้ำมะนาวนะคะ เกลือแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ เอ่อแล้วก็น้ำส้มสุกผักชีนะคะ แล้วก็โขกๆแล้วก็เอ่อ สามารถนำน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยมารับประทานคู่กับไข่ดองน้ำปลาไข่ดองซีอิ๊วได้ค่ะ
อันนี้เป็นไข่ที่ได้มาจากเล้านั่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันเนี้ยคือเราเลี้ยง เราเราเลี้ยงเราเลี้ยงไก่ เรามีไข่ เอาไข่ที่เราเลี้ยงให้เป็นประโยชน์นะคะ ก็เลยเอามาทำเอาเอาไข่ไก่มาทำเพราะเราเลี้ยงไก่ ก็เลยเอาไข่ไก่มาทำนะคะ ผลผลิตจากของเราเองนะคะ